วันที่ 7 มีนาคม 2566 ภายหลังจากชาวเน็ตมีการแชร์ภาพการจัดการตลาดของหนังไทย 2 เรื่อง คือขุนพันธ์3และทิดน้อย ส่งผลทำให้หนังที่เข้าฉายใหม่อย่างขุนพันธ์3ได้รับผลกระทบจากการลดราคาตั๋วหนังของทิดน้อยค่ะ ด้านผู้กำกับภาพยนตร์เรื่องขุนพันธ์3อย่างโขมก้องเกียรติขมสิริได้ออกมาโพสต์ถึงประเด็นดังกล่าว โดยระบุข้อความว่ารู้สึกเป็นเกียรติไหมครับ รู้สึกชนะหรือเปล่า ภูมิใจใช่ไหม เกมนี้มันห่วยและเสลอมาก ในฐานะคนทำหนัง ผมเสียใจและอายแทนพวกคุณจริงๆ ขอยกวงการนี้ให้พวกคุณไปเลยครับ เดินหน้าก็ยาก จะทำให้ถอยหลังทำไม อย่าอ้างเกมธุรกิจ #RIP หนังไทย ภายหลังเรื่องราวดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไป มีชาวเน็ตจำนวนมากเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักจนเรียกได้ว่าเป็นประเด็นร้อนเลยทีเดียวค่ะ ล่าสุดสมาคมผู้กำกับภาพยนตร์ไทย ได้โพสต์จดหมายเปิดผนึก โดยขอแสดงจุดยืนในการปกป้องผู้กำกับภาพยนตร์ และคนทำงานที่ควรได้รับโอกาส ในการเผยแพร่ผลงานอย่างเป็นธรรมดังนี้ค่ะ 1. ขอให้สมาพันธ์สมาคมภาพยนตร์แห่งชาติ เร่งแก้ไขปัญหาดังกล่าว โดยเข้ามาเป็นตัวกลางในการเจรจาต่อรอง หรือจัดสรรรอบฉายภาพยนตร์ให้เกิดความเป็นธรรม และเป็นไปเพื่อนำภาพยนตร์ไทยคุณภาพออกสู่สายตาผู้ชม และสร้างความหลากหลายในการชมภาพยนตร์ เพื่อให้เกิดประโยชน์แก่ผู้ชม และส่งเสริมให้เกิดการพัฒนาวงการภาพยนตร์ไทยในระยะยาวค่ะ 2. ขอให้สื่อมวลชนนำเสนอประเด็นปัญหานี้ ให้ผู้ชมได้รับรู้ และเข้าใจปัญหาในวงการภาพยนตร์ไทยค่ะ